สวัสดีครับพบกับช่อง สปริงแท็บ oppo เลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว เป็นสายแจ็คหัวแปลงนะครับ เป็น สามจุดห้า มิลเป็นไอ เป็นไอตัว RCA ตัวเมียนะครับ ปกติเราเห็นในท้องตลาดจะเป็นตัวผู้ใช่ไหมฮะแต่นี่เป็นตัวเมีย แต่ว่าสายค่อนข้างที่จะสั้นหน่อยนะครับ เพราะมันเป็นแค่แจ็คหัวแปลงเฉยๆนะครับ ก็สำหรับคนที่มีแจ็ค RCA ที่ ที่เรามีอยู่แล้วที่มันหลักดีๆอ่ะหลักร้อยแต่มันเป็น RCA to RCA เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถเสียบเข้ารูโทรศัพท์ได้ เราก็สามารถซื้อแจ็คตัวนี้นะครับ ไปต่อได้นะครับ เพื่อเราจะใช้สายตัวนั้น เพราะบางทีเราซื้อสาย RCA to RCA ที่ราคาค่อนข้างจะสูงมา และเราไม่รู้จะใช้ยังไง เพราะว่า อนาคตเราเสียบกับโทรศัพท์ไม่ได้นะครับ <laughs> อันนี้คือใช้ในยามจำเป็นนะครับ คือเราอยากจะใช้สายดีๆ แต่เราไม่รู้เสียบยังไง ก็เลยต้องซื้อหัวแปลงมาใส่นะครับ ซึ่งนี้ผมก็ได้สั่งมานะครับ ในราคาแค่หลักสิบบาท ไม่ไม่ถึงร้อยครับ รวมส่งไม่ไม่ถึงร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวลิงก์คำสั่งซื้อจะแปะไว้ใต้ลิงก์ เอ้ย แปะไว้แปะไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ ก็แพ็กเกจก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็สีเหลืองเขียวๆมาเลยนะฮะ <laughs> มาเด่นเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ นี่ มันจะเป็นยังไงของจริง ก็เขาไม่มีการกระแทกมานะครับ ไม่ไม่มีการกระแทกแค่ใส่ถุงมาเฉยๆ เพราะว่ามันสายมันก็เล็กอยู่นะครับ มันไม่ยาวไม่อะไรมากนะ นี่ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราแกะอีกทีนึง เขาน่าจะแปะพลาสเตอร์ไว้แน่เลย ผมต้องหาก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ปึ๊บนี่นี่ก็จะแกะมาแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราให้ดูตัวสายครับ ตัวสายก็ ก็ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปถ้าเทียบกับราคานะครับ แค่หลักสิบนะครับ เป็นหัวแปลงนะครับ นี่ ตรงนี้เป็นตัวเมียไหมครับ เราสามารถเอาแจ็ค RCA ของเราที่เราซื้อราคาแพงๆมาเนี่ย เอามาเสียบได้นะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับ power amp หรือว่าต่อเข้าเครื่องปรุงเข้ามิกอะไรนะครับ นี่เป็นหัวแปลง อันนี้เสียบเข้าโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์ได้ คอมได้นะครับ โน้ตบุ๊กได้ อะไรก็ได้ได้เป็นรูหูฟังนะครับ จะเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่ารุ่นใหม่ แต่ว่าถ้ามีรูเสียบเนี่ย มันก็เสียบได้หมดนะครับ ก็พอเสียบได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ สายก็ยาวไม่เท่าไหร่ครับ ประมาณ เดี๋ยว เกือบเท่ากันไกรครับ ยาวกันไกรนิดนึง เพราะมันเป็นแค่สายแปลงเฉยๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ให้ให้ดูงานนะ ว่ามันเป็นยังไง ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ นี่เป็น ขาวแดงนะครับ เป็นตัวเมียนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ก็นะสายคลิปรีวิวแจ็คสายแปลงนะครับ ก็ เป็นแปลง สามจุดห้า มิลเป็น RCA ตัวเมียนะครับ แบบนี้นะครับ ปกติจะเป็นตัวผู้นะครับ อันนี้เป็นตัวเมียนะครับ เป็นสายแปลงเฉยๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอกดไอ้ฝากกดไลค์แล้วใครได้กระดิ่งให้หมดนะครับ ติ๊งๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง สปริงแท็บ oppo นะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย